กะจะ Gssspotted
อืมมีอะไรทำเหรอวะเนี่ยฮะเดินวนไปวนอ่ะมีวะ เหี้ยอะไรกันเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยล้มโคตรละครเลยสัตว์ Yikes
おい。
เฮ้ย โอเคหรือเปล่า
ああ。
ฮะ What อืม กะแล้วว่าต้องมาเจออะไรแปลกๆแบบนี้มึงก็คงจะรู้ดีอ่ะเอ้ยเอ้ยแกแกมัน ตาแก อะไรวะ นายโอเคหรือเปล่าไม่สิเอ่อ what the อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ขอเปลี่ยนวิธีการพูดหน่อยมีเรื่องอะไรใหญ่หรือเปล่าโย่ อ่าผมขอโทษครับเอ่อขอเปลี่ยนคำพูดก่อนเออดูหน่อยสิวะว่าแกเดินแบบไหนไอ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 สมองขี้ เออแกไม่เจ็บตรงไหนหรือเปล่าไอตูด โอเค ถ้าสมมุติว่าอยากจะเล่นบทแบบนี้เราก็ อะไรอะไรฮะอีกขอโทษครับผมเออผมผมหมายถึงว่ากูรีบอยู่นะเว้ยงั้นเออใส่หัวไปไอ อาตูดหมึก แล้วก็ประมาณนั้น เด็กพยายามแว้นฮะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย What the, what the fuck fuck just happened อย่าบอกนะว่ากูต้องสอนเป็นยังกี้ด้วย ไปไหนแล้ววะ เออเฮ้ยเฮ้ย ยืนกันอยู่เพียบเลยวะ เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย อืมหน้าตาดูดุมันใช้ได้เนี่ย <laughs> ขำว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย street show จากยาโกมุจิ อืม ใช่เลยแหละไอ้พวกนี้เนี่ยมันอะเทพเจ้า rock and roll เลยรู้สิ โอเค อ่าอ่าฮะ อ่าฮะ ฟังดูเหมือนว่าเป็นกลุ่มนักดนตรี อืมเหมือนว่าจะมีชื่อนะหือ What the f- นั่นมัน
はあ。
โอ้ยโอ้พระเจ้าพระเจ้าดูนั่นสิโอ้โห วัวศักดิ์สิทธิ์เราทำไงกันดีอ่ะ เฮ้ยมึงอะอาใจ
え？
เออ jeez weez Paul เออเจอ เกือบจะเยี่ยวเออไม่ใช่เออแกมาทำอะไรหลังฉันวะฮะไอ้ ไอ้หน้าตูด เออโทษที ฉันคิดว่าฉันมาขอโทษนายที่ตะกี้เราชนกันนะ อ๋อ ใครนะโอ้โอ้นายคนเมื่อกี้นี่ไม่ผมผมต่างหากที่เป็นคนต้องขอโทษหมายถึงเอ่อช่างหัวแกสิวะใส่หัวไปเออ เออโอเค งีบงีบ อ่าแปลกๆฮะคือคือเหมือนกับว่าคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นอะไร
いや。
เหรอ หมายถึงว่า ถามว่าถ้าเราได้เจอกันมาก่อนที่ก่อนจะชนกันอะไม่ฉันไม่เคยเจอหน้านาย
いえ。
เอ้าเออถ้างั้นแป๊บหนึ่งคือคุณไม่รู้ใช่ไหม ว่าผมเป็นใครจริงๆอ่ะฮ่าโล่งใจชะมัดเหรอ ขอโทษด้วยพอดีผมผมเสียมารยาทที่ไม่ อืมไม่แนะนำตัวเองผมชื่อเคียว ชื่อใน <laughs> ชื่อใน stage ก็คือชื่อในวงการคือเคียวคนบ้า อ่าผมผมเป็นผมเป็นนักร้องในวงดนตรีนะครับ ขอถามหน่อย เอ่อขอขอเดานะ โยโกโมจิซิลเวอร์ ไอ band ที่เด็กพวกนี้เนี่ยตื่นเต้นที่จะเจอใช่ไหม นายมันเป็นตำนานในหมู่แยงกี้หรือไม่ใช่หรือไงถ้าอย่างนั้นอ่ะเออใช่นั่นคือเรา เราน่ะจะมาทำ street show น่ะ อ๋อเพราะงั้นขอโทษทีที่มายุ่งนะเจอกันเออโว้ว <laughs> ไอ้ยังชอบเหรอชอบการที่มันเดินไปยังฉากเนี่ยเออคิดว่าแกจะไปไหนวะไอ้แกเออไม่ใช่เออขอได้โปรดนะครับอย่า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 เพิ่งไป เหรอ คือบางทีคุณอาจจะช่วยผมได้ ช่วยนายเหรอ
何？
นานี่ นายนี่ไม่ hardcore เลยนี่หว่า ไม่ไม่แหละครับ ผมมาแต่งตัวเป็น พังแบบว่าเป็นโชว์แต่กลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นแต่งเล่นๆน่ะแล้วอยู่ๆก็ดังขึ้นมาเฉยเลยอ่ะแล้วกลายเป็นว่าเราก็ต้องแต่งตัวแบบนี้ตลอดเวลา เรามีฐานแฟนเป็นพวกอยากจะเป็นพังแล้วก็ กลายเป็นว่าแบบวงของเราเนี่ยกลายเป็นฮีโร่ของพวกเด็กวัยกำลังโต สไตล์นั่นนะถูกเรียกว่าแยงกี้อ๋อคือแยงกี้เกิดมาจากมึงอ่ะเนี่ย
うん。
โอ้ นั่นดูเหมือนยิ่งกว่าวงดนตรีสำหรับฉันนะ แล้ว ฉันจะช่วยนายได้ยังไง คือผม อยากให้อยากให้ผมนั่นไงกูว่าแล้วผมอยากให้คุณสอนให้ผมเป็น hardcore hooligan เป็นกุ้ยแบบ hardcore
何？
สอนนายเหรอเพื่อที่จะเป็นแยงกี้ <laughs> ใช่พอดีเออในงานนี้น่ะเราต้องแสดงแบบสดๆอะแบบว่าจับมือกับแฟนๆด้วยอะ อืมแล้วทุกๆคนน่ะในกลุ่มแก๊งของเราอะวงดนตรีของเราเนี่ยคือจริงแล้ว เออเป็นพวกรักสงบสุดๆไปเลยล่ะครับเราจะขโมยของสักชิ้นยังไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าต้องคุยกับแยงกี้ตัวจริงขึ้นมามันต้องรู้แน่ว่าเราเป็นพวกขี้ปอด เออแบบกุ้ยปลอมสินะ อืมวิธีที่นายพูดเนี่ยก็จริงๆ ไม่สัมพันธ์กับสิ่งที่นายแต่งเลยแม้แต่น้อย ใช่ไหมล่ะถ้าผมไปคุยกับแฟนๆเนี่ยเราต้องเราต้องต้องเสียความน่าเชื่อถือแล้วก็ต้องสูญเสียฐานแฟนแน่นอน หรือแย่กว่านั้นอีกถ้าเกิดพวกเขาหวังว่าจะล้างแค้นเราเพราะว่าเราไปหลอกเขาอะทำยังไงอะโอเค เออ แล้วทำไมต้องต้องมาจับมือกันด้วยข้ามไปไม่ได้ยังไงแค่เล่นแล้วก็กลับ ผมก็ไม่อยากทำอย่างนั้นเหมือนกันอะ เออ คือพอดีเราคิดว่าเราควรจะฝึก skill การพูดของเราแล้วก็เจอกับแฟนๆถ้าเราอยากจะ popular อยู่แบบเนี้ย พอดีผู้จัดการวงให้เราทำอย่างนี้ด้วยฮะ เราพยายามจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์นี้มาหลายครั้งแล้วแต่โอเคเข้าใจแล้วนายฉันสอนว่าทำยังไงถึงจะเป็นกุ้ยสินะ แต่ทำไมต้องเป็นฉันนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณน่ะ เป็นต้นแบบของสิ่งที่ผมคิดว่ากุ้ยน่าจะเป็นยังไงล่ะ เออ <laughs> มั่นใจอะไรของมึงวะเนี่ย ดูสิดวงตาแสบซ่าน เฮ้ยผมตัดแบบนั้นที่แบบว่า <laughs> ผมทรงแบบนั้นที่บอกว่าแตะกูสิแล้วกูจะตัดผมมึงบ้าง และมากกว่านั้นอีกอืม คุณมีออร่าของความใจดีที่แบบว่าจะยื่นมือช่วยผู้ที่อ่อนแอกว่าเป็นกุ้ยที่มีจิตใจแบบฮีโร่นั่นแหละยังกี้ในสายตาผม เออ กูเป็นยากุซ่านะจริงๆแล้ว คุณได้โปรดสอนเราด้วยเถอะครับเราจะได้ ไม่ความแตกอะนะ แล้วผมจะได้ไปเผยแพร่ความเป็นยังกี้ที่แท้จริง <laughs> ได้โปรดเถอะ ขออนุญาตละถ้าผมเสียโอกาสนี้ไป วงของเราต้องแตกแยกเลยก็ได้อะ ได้โปรดสอนทีว่าเราจะเป็นยังกี้แท้จริงได้ยังไงอะ โอเค เข้าใจแล้วไม่รู้นะว่าฉันจะมีประโยชน์แค่ไหนขอลองดูก่อนขอบคุณคุณบันบันด้วยครับใช่ไหมมันเป็นตัว บี อ่ะใช่ไหมตัวหกอ่ะ จริงเหรอเนี่ยขอบคุณมากเลยเออเออผมขอโทษทีผมยังไม่ถามชื่อคุณเลย คิริว โอเคโอเคคิริวซัง งั้นขอเวลาสักวินาทีหนึ่งแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปตามคนทั้งแบนด์มาก่อนมึงตามมาทั้งวง <laughs> โอ้โห ขอโทษที่รอมานานครับคิริวซัง อะไรวะเนี่ย นั่นคือมือกลองของเราสลิซี่เทราชิ ไอ้ผมเทราชิครับผมเออคือชื่อชื่อในวงการคือสลิซี่แต่ผมไม่มีประสบการณ์กับสาวๆสลิซี่คือเหมือนแบบสไลด์หนอนสินะ แบบมือไว เออผมไม่มีประสบการณ์กับผู้สาวเลยแหละครับไม่เคยเห็นหัวนมด้วยซ้ำ <laughs> และนี่ก็คือมือเบสของเราเออไอ้หนุ่ม bad boy อาคู ผมอาคูเอ่องานอดิเรกคือดูแลคนแก่ และนี่ก็คือคิริวซังผู้ซึ่งจะส่งมอบต่อวิถีแห่งกุ้ยให้กับเรา ได้โปรดสอนได้โปรดสอนเราด้วย เออ พวกนายนี่ค่อนข้างจะน่ารักซะเลยนะเนี่ย ฉันเริ่มจะสงสัยสิว่าจะทำอะไรให้ได้บ้าง โอ้ไม่ไม่อย่าปวดพูดอย่างนั้นเลยครับ เราเป็นคนดีจากใจจริง แต่ว่าเราต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะ อืม ปัจจัยคือเพราะมึงเป็นคนดีเนี่ยแหละ เอาละแต่ฉันก็ตกลงที่จะช่วยนะ ฉันคงจะต้องเปลี่ยนนายเป็นแบบ punk hardcore นะ เย่โอ้เย่ใช่เลย เอาละเอายังไงดีทำให้พวกนายดูแข็งขึ้น เออบางทีคุณอาจจะ เอายังไงดีอะ อืม เป็นเป็นแบบ opening remark opening remark คืออะไรมันจะ kick off our panel อ๋อเหมือนกับขอขอขอประโยคเปิดแบบเท่ๆหน่อยครับ ผมอยากจะเปิด meet and greet ด้วยแบบความรู้สึกว่าเรามีอำนาจนะเป็นกุย เราต้องดูไม่อ่อนแอ เพราะฉะนั้นแล้วคิดดูซัง ขอแบบประโยค hardcore เลยฮะ ประโยคพิเศษ <laughs> Dearly beloved we are gathered here today <laughs> ถึงถึงที่รักทุกคนเรามารวมตัวกันในวันนี้ เพื่อที่จะมางานแต่งงานของสมศรีและสมาน เอาล่ะบิดเครื่องของพวกแกได้แล้วเว้ย พูดภาษา ฮัลโหลแต่ในภาษาอังกฤษ แต่ฮัลโหลไม่ภาษาอังกฤษแล้วนี่ อ๋อแบบฮัลโหล ปกติจะพูดแบบอ่าこんにちはเป็นฮัลโหลอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยอันอันสองอันสามนี่ยากเลยเนี่ย option เนี่ย ถึงมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย ไอ้เหี้ยโคตรปั่นไอ้สัตว์ นายควรจะพูดแบบว่า ถึงมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย ว้ามิตรรักเหรอ นั่นมันควรจะเป็นอะไรที่ พูดในงานแต่งไม่ใช่หรือไงครับ เราเราแบบอยากจะเป็นกุ้ยอะครับ เออ คือ มารยาทเป็นเรื่องสำคัญแม้กระทั่งกับกบฏนะ ลองคิดดูดีๆ แฟนๆน่ะ มาที่นี่มาเพื่อที่จะมาดูนายเล่นนะ เอ่อนายจะไม่อยากพูดแบบมีมารยาทมีชั้นเชิงหน่อยเหรอ หรือนายอยากจะให้พวกเขาคิดว่านายไม่แคร์ เฮ้ยนั่นนั่นจริงเลยอะ แต่คุณคิดว่าแฟนๆอยากได้อะไรแบบนั้นจากเราเหรอ โอ้แน่นอนสิ <laughs> ไม่ผมทำไม่ได้ มันต้องอับอายแน่เลยถ้าไม่ทำอย่างนั้นนะ โอ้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 อ่ะพอขอโทษนะครับคิริวซังคำถามครับ เออ ว่าไง อ่าก็คืออ่าผู้จัดการวงของเราน่ะบอกว่า ให้ผมอธิบายว่าเราใช้ชีวิตยังไง ที่ไม่ได้เล่นเพลงอยู่นะครับ วันว่างเหรอ make sense นะแฟนๆก็คงอยากจะรู้ว่าพวกฮีโร่อยู่ใช้ชีวิตกันยังไง ทาราชิ แล้วปกตินายใช้ชีวิตอยู่ยังไง อ่าผมอืมก็ตื่นเช้าแล้วก็ทำแพนเค้กหลังจากอาหารเช้าผมก็พาลูกหมาที่แสนรักของผมจิบิจัง ไปเดินเล่น หลังจากนั้นผมก็ไปกินข้าวที่คาเฟ่ ไปนั่งพักซะหน่อยแล้วก็ไปซื้อของช้อปปิ้งแล้วก็ดูหนังดราม่าที่ซื้อมาจนนอนนะครับ เฮ้ยนี่ นายพวกอธิบายนายพวกจะอธิบายวิถีของพวกสาวๆตอนวัยเรียนนะ เออ เออขอโทษทีเออ มันแค่ทำให้นายดูเหมือนกับว่าเป็น หนุ่มสาววัยรุ่นที่เอ่อ มีแฟชั่น ฉันตกใจเลยจนโกรธ ผมผม ผมผมกลัว อ๋อไม่ไม่นะครับคิริวซังอย่าตะโกนอย่างนั้นนะครับคุณทำให้สลิซี่ทาราชิร้องไห้นั่นนั่นนั่นเกินไปหน่อยอ่ะคุณไม่คิดอย่างนั้นเหรอ เออควรจะพูดขอโทษ เออโอเคได้ฉันผิดเองทาราชิ ผม มันโอเค ผมแค่มันแค่เรื่องพึ่งแล้วผมแบบ แล้วแล้วแล้วถ้าอย่างนั้นผมควรจะทำ ผมควรจะใช้ชีวิตยังไงปกติ เออแน่นอน อย่างหนึ่งที่แน่ใจแล้วก็ นายบอกไม่ได้ว่าแฟนแฟนแฟนนายบอกแฟนของนายไม่ได้ว่านายใช้ชีวิตอยู่ยังไง เออ ไม่ครับนี่ก็คงไม่ แล้วแล้วผมควรจะพูดอะไรล่ะครับ ควรจะผมควรจะทำอะไรอะ ต่อสู้ทั้งวัน Hanging with mate rescuing puppies <laughs> Rescuing puppy อะไรก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆไปเที่ยวกับเพื่อนๆดีกว่า จะจะให้มันไปช่วยหมาจริงเหรอโคตรใจร้ายเลยพวกคุณจะทำอย่างนั้นจริงเหรอใจร้ายสัสๆอ่ะ <laughs> วงยี่นี่แตกแน่นอนไอ้สัตว์คนชั่วคนชั่วแท้จริงคือช่องแชท นายต้องบอกว่านายนะ ไปช่วยหมาลูกหมา ฮะไปช่วยลูกหมาคิริวซังผมผมผมไม่คิดเลยว่ามันจะดูเท่ไปช่วยลูกหมา เออ ทาราชิคิดดูดีๆก่อน มีแยงกี้หลายคนแล้วที่ทำตัวเป็นเจ๋ง และมันก็ไม่ได้มีอะไรดีกับชีวิตพวกเขาเลยแต่นาย กลุ่ม กลุ่มโยโยโกมิชิสีเงิน เป็นฮีโร่ของถนน สถานการณ์ที่คนเราจะดูเท่จริงๆอ่ะ คือคนที่เราปกป้องใครสักคนต่างหากล่ะ อ๋อถูกต้องเลยอ่ะแบบในแบบพวก comic มาเวลสินะฮีโร่ปกป้องคนดี เออใช่ไหมล่ะบอกไปแล้วไงล่ะบอกไปซะว่านายน่ะชอบช่วยลูกหมา เชื่อเลยว่าแฟนๆเนี่ยชอบแน่นอนเอาคุณฟู <laughs> ไปดูมาด้วยเหมือนกันเนี่ย ขอบคุณมากที่แวะมาโอ้เข้าใจนะครับ อืม <laughs> อย่างนี้นี่เอง กิรุซัง เหรอ อ๋อนาย แบดบอยเอกุใช่ไหมแล้วยังไงอ่ะ อืมผมต้องพูดอะไร ฮะ นายไม่มีหัวข้อเหมือนทาราชิอ่ะ ไม่ อ่า เออ เขา พอดีผู้จัดการเราบอกว่าเขาจะเขาจะพูดอะไรก็ได้นะครับอ๋อเหมือน พูดอะไรก็ได้จริงๆอะ จริงๆแล้วเรามี backstory ด้วยนะเรามีเนื้อเรื่องให้กับไอ้หมอนี่ด้วยนะเนี่ยคือเนื้อเรื่องของเขาก็คือถูกขังอยู่ในคุกวัยเด็กตั้งแต่เกิดแล้วจากนั้นก็เขาเรียกสถานรับเลี้ยงเด็กแบบแบบไม่ดีอ่ะ เรียกว่าอะไรวะที่แบบเวลาเด็กทำเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แล้วต้องต้องไปอยู่ในที่ไม่ใช่คุกอ่ะ เออ คาสพาพาวคาสมีพีสคูล ฟอร์มาทูทอรี่ อ๋อแล้วก็สถานกักกันเหรอสถานกักกันเยาวชนนะสถานพินิจเออสถานพินิจไอ้หมอนี่โตมาในสถานพินิจตั้งแต่เกิดแล้วก็จัดการเด็กในสถานพินิจสักเกลี้ยงก่อนที่จะออกจากโรงเรียนมาอีกต่างหาก อืม <laughs> เออผู้จัดการวงนายนี่เอาเรื่องจริงๆนะ ไอ้หมอนี่เป็นคนที่พูดน้อยแล้วก็มีเนื้อเรื่องแบบเจ๋งเป้งเอายังไงที่จะให้มัน hardcore ดีวะเนี่ย เพิ่งผ่านมา ในเวลาที่ผ่านมาเพิ่งจะกระทืบแก๊งไปเอง เล่นมุกตลก เงียบ อืม อันแรกอันสองน่าจะ work นะ เอออย่างเงียบก็น่าสนใจแต่อันสองน่าน่าจะปั่นจัดเลย เพื่อจะให้มันแยกกันเหรอ <laughs> เล่าเรื่องตลกซะ เออคิริวซังนั่นฟังเหมือนกับพวกแยงกี้ทำเหรอผมไม่ค่อยแน่ใจด้วยนะว่าว่าอากูจะทำอย่างนั้นได้อ่ะ อืม ฉันเข้าใจดีแต่คิดดูสิว่าพวกนักเลงเนี่ยมันต้องตลกไม่ใช่หรือไงเหรอ ทำตัวมืดมนเก๊กได้อยู่ตลอดเวลาเหนื่อยจะตาย เล่นตลกหน่อยสิ อืม ก็จริงนะ กูคิดว่าผมทำได้เหรอ เดี๋ยวเราจะไปถึง detail ถึงสิ่งที่ทุกคนจะพูดเองเอาละมาเลยเย้ อ๋อยกก็จะซิว่าเราพร้อมแล้วนะครับเออถึงเวลาแล้วเหรอหมายถึงอ้ายถึงเวลาสักทีเว้ย อีกขอโทษครับ <laughs> เออมันขู่คนอื่นได้วะ อืมเราไปดูดีกว่า ได้โปรดเฝ้าดูเราด้วยครับ เราจะทำแยงกี้ hardcore ที่สุดในสวนสาธารณะนี้ เราจะจัดการให้เละเลยเตะตูดให้มั่วอืม มาแล้วเอาละยกมือขึ้นเพื่อยากโกโมจิซิเวอร์ โอ้เย่ วู้ฮู้เคียวซัง อ่า อาคูทางนี้โอ้ว้าวโหดูนั่นสิดูกีตาร์โคตร original เลยอ่ะแถมสไตล์การดูดที่แบบนี้สุดยอดโอ้ทำให้พวกยังกี้ธรรมดาเนี่ยใช้การไม่ได้เลย ว้าว โอ้โหไอ้พวกนี้นี่ดังน่าดูเลยฮะ ถ้ามันไม่พูดแล้วก็ มันมันเหมือนกับยากุซ่าแบบพวกแก๊งจริงๆนะเนี่ย เอาละซอฟปิงเวทหัก rock and roll หลังจากโรงเรียนเลิกเสร็จทาราชิอาคูมาเล่นกันเลยอืม นั่นแหละครับผมคือการแสดงทั้งหมดในวันนี้ โอ้ เข้าใจแล้วพอฟังเพลงก็แล้วไม่ให้กูฟังเพลงหน่อยวะ <laughs> พอฟังเพลงก็พอจะเข้าใจนะว่าทำไมเด็กๆถึงได้ติดกันนะ เอาละทีนี้ มาถึงช่วงเวลาของ Meet and Greet นะครับผม เย้โว้ พระเจ้าช่วยนี่เราจะได้คุยกับโอ้เคียวซังจริงเหรอเนี่ยว้าไม่ไหวแล้วรับไม่ไหวแล้ว โอ้อยากจะฟังเสียงของแบดบอยคุณเต็มที่แล้วเนี่ย เอาละทีนี้ของจริงนะ เอาให้รอดละ โย่ไอ้พวกบ้าอ่าอืม Dearly beloved <laughs> ถึงแฟนเพลงที่รักทุกคน เรามาเจอกันในวันนี้ด้วยความปรารถนาดีจากโยโกโมจิซิลเวอร์เออได้โปรดรับความดีใจจากเราไปที่สุดด้วย งีบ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  ในฐานะเอ่อเราโยโกโมจิซิลเวอร์ฉันอยากจะเอา พรที่ดีที่สุดให้กับทุกๆคนแขกทุกๆท่านและรวมถึงคนที่พวกคุณรักด้วย และหลังจากนั้นอ่าผม <laughs> ขอบคุณจริงๆสำหรับ <laughs> ความใจดีอย่างซาบซึ้งไม่มีที่สุดได้และความที่ทุกคนเป็นแฟนเพลงเราเสมอมา นี่นี่เรามาคอนเสิร์ตหรือว่างานแต่งวะ เสียละเอาละเอาละ เหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ ว้าวเยี่ยมเลยขอบคุณมากครับผมเคซี่เคียว ต่อไปขอได้ยินคุณเฟรซี่เทเรชี่หน่อยครับ เอาละเฟรซี่เทเรชี่ครับคำถามจากแฟนๆตอนนั้นคุณใช้ชีวิตอยู่ยังไงฮะ เออก็เวลาฉันไม่ไม่ได้ทำงานฉันก็ เอ่อไปช่วยลูกหมาเอ๊ะทาราชิซัง หมายถึงอะไรอะครับ โอ้ยบ้าน่ะไม่เข้าใจหรือไงอะฮะ ก็ บอกว่าเป็นลูกหมาที่อยู่ในกล่องมีความหนาวมีฝนตก แล้วก็เข้าใจสิเทชิริซังเนี่ย มีไอ้อันนี้ work ว่ะเออถือร่มแล้วก็ช่วยลูกหมาเหล่านั้นน่ะเออกันลมกันฝน อืม ว้าวเย้แค่โคตรคูลแล้ววะ เอาได้วะ <laughs> ไอ้พวกลูกหมาตัวเล็กน่ะมันมาถูขาฉันจนถึงบ้าน <laughs> อยากจะบอกให้เลยว่าไอ้พวกหมาพวกนี้มันน่ารำคาญกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะ โอ้โหยแถมเลี้ยงเก็บเลี้ยงอีกต่างหากเลยสุดยอด อ๋อมันจะ work ฮะ แม้กระทั่งพวกกบฏนี่ ขนาดนี้นี่ก็ยังมีจุดที่รักสัตว์อยู่สินะเนี่ย ขอบคุณมากครับคุณสเตรซี่เทรซี่ แล้วก็ถึงจุดปิดแล้วรบกวนคุณแบดบอยอาคูด้วยครับผม เออสิ่งตลกเกิดขึ้นเมื่อวาน เออเอออาอาคูซังเฮ้เขาเขาเขากำลังจะเล่าเรื่องตลกให้เราฟังเหรอ เฮ้ยตั้งใจฟังสิวะนี่มันแบดบอยอาคูนะเว้ยไม่มีทางหรอกที่เขาจะมาทำให้เราโมโห เมื่อวาน ฉันไปที่ sex phone ครับ จากนั้นฉันก็คิดถึงได้ว่า ฉันไม่พูดมาก ก็เลยวางโทรศัพท์ <laughs> ไอสัตว์แยกวง คิดดูซังคุณได้ดูอยู่หรือเปล่า อ๋อดูอยู่นี่ เยี่ยมไปเลยนะ คิริวซัง เราพยายามจะเอาสิ่งที่คุณเรียนรู้มาจากคุณเนี่ย มาสู่การเป็นแยงกี้ที่เราต้องการ โอ้โหมันผิดมันล้มเหลวครับ เออเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ โทษทีนะเหมือนจะแนะนำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อไม่หรอกครับมันเป็นความผิดของเราเอง ที่พยายามจะให้ใครสักคนมาช่วยปัญหาที่เราก่อเกิดเองตั้งแต่แรกนะ อืม อืมการสิ่งที่เราไม่ควรจะไปพึ่งคนอื่นต้องพึ่งตัวเอง และปัญหาที่เราก่อเราก็ต้องแก้ นั่นคือสิ่งที่ร็อกแอนด์โรล สอนเราใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วฉันอยู่กับนายเลยเรื่องเนี้ยอืม คิริวซัง ผมคิดว่าเราได้เรียนรู้อะไรที่สำคัญมากเลยวันนี้แหละขอบคุณมากจริงครับได้โปรดเอานี่ไปด้วย Charismatic Photo <laughs> ดูพลังรถรับคิริวซังโยโกมจิซิลเวอร์จะไปในที่สักที่หนึ่งแน่นอนไม่ที่ไหนก็ที่หนึ่ง เออเต็มที่เลยล่ะ <laughs> อืม ทุกๆคนก็ต้องเจอปัญหา อย่างน้อยพวกนี้ก็ขยัน แต่ว่า ก็หวังว่าจะ ผ่านชีวิตของความบันเทิงไปได้นะ โลกบันเทิงมันเหนื่อยยาก เอาละ อย่ายอมแพ้ละโยโกมุจิซิลเวอร์ <laughs> มึงยังจะเก๊กด้านเท่ไงไอ้สัส ไอ้เหี้ยมุกตลกไหมอย่างเหี้ย